สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม พระกริ่งเจริญสุข สมเด็จญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช วัดบวรนิเวศวิหาร จังหวัดกรุงเทพมหานคร เป็นพระกิ่งหล่อโบราณนะครับ ออกแบบได้สวยงามมาก ด้านหลังจะเขียนว่ากริ่งเจริญสุข เขย่าจะมีเสียงนะครับ สมเด็จพระญาณสังวร พระกิ่งพระชัยวัฒน์ วัดบวรนิเวศวิหาร จะจัดสร้างโดยกรรมวิธี เททองหล่อแบบโบราณ ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งอดีต ด้วยเป็นพระกิ่งที่มีความเชื่อ ด้านพุทธคุณ อานุภาพ ด้านการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ วิธีการสร้างก็ไม่ธรรมดา ซึ่งการสร้างนั้น ต้องใช้มวลสารหลากหลายชนิด เช่นทองคำ ทองแดง เนื้อเงิน สังกะสี ชิน ปลอด เจ้าน้ำเงิน พลวง ดีบุก ใช้เป็นมวลสารหลัก สำหรับพระกิ่งในเมืองไทย ที่นิยมสร้าง ก็จะมีสายวัดบวรนิเวศ กิ่งสายวัดสุทัศน์เทพวราราม พระกิ่งวังจันทร์ จังหวัดพิษณุโลก ถือเป็นสายพระกิ่ง ที่สืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น สำหรับกิ่งวัดบวร เป็นสายพระกิ่งที่โด่งดัง มีชื่อเสียง มาตั้งแต่ครั้งอดีต เช่นพระกิ่งปวเรศ กิ่งบัวรอบ กิ่งไพรีพินาศ องค์นี้เป็นกิ่งของสมเด็จญาณสังวรนะครับ สมเด็จพระสังฆราช วัดบวรนิเวศวิหาร หล่อได้สวยมากนะครับ วันนี้ก็พามาชม พระกริ่งเจริญสุข สมเด็จญาณสังวร เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ